สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวทางด้านเบนซิมมอนนะครับยอดซูเปอร์สตาร์นะครับของทีมคนใหม่ของทีม LA Clippers นะครับอย่างที่เราทราบนะครับว่าทางด้านของซิมมอนเนี่ยได้ buyout สัญญาตนเองนะครับแล้วเขาก็มาเซ็นกับ Clipper นะครับซึ่งซิมมอนก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่มีการนะครับถ่ายรูปตัวของเขานะครับแล้วก็เสื้อสีใหม่ Clipper เนี่ยลงทีมนะครับซึ่งซิมมอนก็บอกว่าตัวของเขาเนี่ยนะครับแน่นอนว่าค่อนข้างแฮปปี้มากๆเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าทางด้านของทีม LA Clippers เนี่ยให้ความสำคัญกับตัวเขามากนะครับเขาจึงตัดสินใจได้ไม่ยากเลยครับกับการที่มาที่ทางด้านของทีม Clipper นอกจากนั้นครับทางด้านของเบนซิมมอนยังบอกว่าแน่นอนว่าเขามีความที่อยากจะลงเล่นในตลอดเวลานะครับแต่ในปัจจัยก็คือว่าหลายต่อหลายครั้งนะครับที่มันไม่เอื้ออำนวยนะครับซึ่งเขาบอกว่าพอมาถึงที่ Clipper เสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือว่าเขายังไม่อยากที่จะฟังในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ทางโซเชียลต่างๆเพราะเขาคิดว่าเหล่านั้นเนี่ยที่ผ่านมามันบั่นทอนกำลังใจเขาแล้วทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถ drive ไปได้เต็มที่นะครับนอกจากนั้นซิมมอนยังบอกว่าสังคมใหม่ๆของที่ทีม LA Clippers นี่มันตรงตามจริตของเขามากๆเลยนะครับเพื่อนร่วมทีมก็ดีทุกคนก็ดีและทุกคนเนี่ยนะครับก็มีแนวทางไปในทางเดียวกันได้อย่างชัดเจนนะก็คือว่าเล่นเพื่อชัยชนะแล้วก็คือว่าเล่นเพื่อแชมป์นะครับซิมมอนเขากล่าวว่านะครับแน่นอนว่าตัวของเขาเนี่ย ตอนนี้สมบูรณ์ 100% แล้วไม่ได้มีอาการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยรบกวนนะครับและเขาเชื่อว่าเขาเนี่ยจะสามารถช่วยทีมคลิปเปอร์ได้อย่างดีแน่นอน นอกจากนั้นครับโค้ชไทรอนลูเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันครับไทรอนลูบอกว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับของซิมมอนเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วนะครับและไทรอนลูก็ได้บอกเพิ่มเติมครับบอกว่าอดีตต่างๆที่ผ่านมาของซิมมอนเนี่ยเราไม่ได้อยากจะจดจำนะครับเพราะว่าแล้วรวมถึงว่าตอนนี้ผลการทดสอบก็ออกมาว่าตัวของเขาเนี่ยสมบูรณ์ดีนะครับลูบอกว่าลืมทุกอย่างไปนะครับแล้วมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่นะครับและแน่นอนว่าก็ต้องรอดูฟอร์มของทีม LA Clippers แล้วครับเพราะตอนนี้อุดมไปด้วยซูเปอร์สตาร์หลายต่อหลายคนเลยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับกับอีกหนึ่งข่าวครับก็คือข่าวทางด้านทีม Sacramento Kings นะครับ King นะครับได้มีการเซ็นสัญญานะครับกับมาเกลฟูสนะครับอดีต draft เบอร์1ปี 2017 นะครับซึ่งมาเกลฟูสหลายคนจำได้นะครับโดนทางด้านของซิกเซอร์ draft มานะครับแล้วก็มีประสบปัญหาการบาดเจ็บท้ายนะครับก็ได้ก่อนที่จะพักไปสักระยะหนึ่งก็ได้มีเล่นที่ออร์แลนโดแมจิกนะครับแล้วก็ทำเฉลี่ยไป 7.8 แต้มนะครับกับอีก 8 แอสซิสต์นะครับมาเกลฟูสนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่มีพรสวรรค์คนหนึ่งเลยนะครับแต่สุดท้ายก็คือไปไม่สุดเพราะอาการบาดเจ็บนะครับและแน่นอนครับว่าฟูกับคิงเนี่ยเซ็นสัญญากันระยะสั้น 1 ปี เพื่อลองดูก่อนว่าเป็นไปได้หรือไม่นะครับก็รอดูฟอร์มมาเกลฟูสอดีตรับเบอร์หนึ่งกับทีม Sacramento Kings นะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
13-13, Portland back in front. LeBron turned to the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.